เอาอะไรเอาน้ำเทไปน้ำร้อนเทหมดเลย
เอา น้ำร้อน
นะคะ
แล้วก็คั้น
มะพร้าวครึ่งกิโล เดี๋ยวแม่แล้วมันร้อนไม่ใช่เหรอ นี่โอ้โห แล้วให้ทำไงอ่ะคั้นยังไงคือเอานี่บีบใส่นี่เหรอแม่
เอาหัวแยกหัวหางสิ
จะเราเราจะแยกหัวหางยังไงก่อน
แรกหนึ่งก็
ก็คือเอาขึ้นมาบีบเงี้ยเหรอ
บีบก่อนอืมนั่นแหะคือหัว
อู้หูร้อนอู้หู อันนี้ไม่ได้แกล้งอันนี้อู้หูร้อน ดูมือนะคุณผู้ชม อู้ตายแล้วแม่อู้ตายแล้วอู้ อู้ร้อน การทำการบีบกะทิมันต้องร้อนขนาดนี้เลยเหรอแม่ เอ้าแล้วแล้วแล้วเศษกะทิเอาไปไหนก็เอากลับไปไว้ที่เดิมอย่างเงี้ยเหรอ ยังไงอ่ะคืออะไรอ่ะไม่เข้าใจอ่ะก็เอาไว้ที่เดิมอย่างเงี้ยเหรอ อู้ร้อนอู้ อู้มือพอง เฮ้ยมันร้อนไหมพ่อเนี่ย แม่ทำไมเราต้องใช้น้ำร้อนคั้นกะทิด้วยอ่ะ ฮะงงอ่ะไม่เข้าใจ
เอาไว้ตั้งนานแล้วมันไม่ยอมอุ่นสักที เอาไว้ตั้งนานแล้วมันไม่ยอมอุ่น
มันไม่ยอมอุ่นก็คือสรุปคือแม่
จริงๆต้องใช้น้ำ
ต้องใช้จริงๆเราใช้น้ำอุ่นแต่แม่ทำน้ำร้อนให้เราแหละเอาจริงแป๊บนึงนะเดี๋ยวขอพักมือแป๊บ
อุ่น อื ม
อ่าไม่เป็นไรนะเพื่อกะทิที่สดใหม่ของเรา
อืม
โอ้โห นี่ลวกแหละคือตั้งใจทำน้ำอุ่นใช่ไหมคุณพัด
อืม ก็ตั้งนานแล้วตั้งแต่ลูกไปอาบน้ำเสร็จยังไม่อุ่น
อ่ะก็ไม่อุ่นสักทีเนี่ยความผิดก็คือผิดที่แก๊สแหละว่าแก๊สดีแหละ อือหือ เราเยอะแค่ไหนอ่ะ
เอาอีกหน่อย
ก็หมดเลยอะเหรอ
เกือบเกือบ
ก็คือครึ่งโลเลยใช่ไหม อืม
อ่ะอีกอีกกำ
โอ้โหมามาลองเองน้ำอุ่นเธอมาลองเองมา อือหือเขาต้องใช้ผ้าขาวบางอะไรหรือเปล่าหรือว่าเรามีที่กรองแล้วไม่ต้องอือหือ
ต้องไม่ต้อง
มือไม่แดงให้มาดูไปคุณ
ไหนเปิดดูดิได้แค่ไหน
อ่ะเธอมาเปิดให้เราหน่อยสิมือเราก็เลอะเธอเอามือมาเดินมาเดินมา
ไม่เป็นไรยกขึ้นให้แม่ดู
เนี่ยเนี่ยกลัวออกกล้องเนี่ยเอานี้ขึ้นใช่ไหม
อืมเอาไปไว้ที่หม้อ
อ่ะไปไว้ที่หม้อ
อันนี้วางไว้อ่า
แล้วเอานี้ไปไว้ที่อื่นก่อนอ่ะแล้วทำไงคะ
เอานู่นมาใส่ด้วยที่นั่นน่ะมาขยำอีกทีเออเอออันนี้เอามานี่
เอานี่มานี่อ่า เอานี่เอานี่มานี่
เออขยำอีกที
เทลงไปแล้วก็ต้องคลุกไหมคะ
อืม ลุกดิ ขยำเลย อุ่นยัง
หลังจากที่คุณแม่โอ้ก็ไม่อุ่นขึ้นมาอะไรขึ้นก็ไม่อุ่นขึ้นมา งี้เหรอ
อืมนั่นแหละขยำแล้วก็นั่นแหละบีบเหมือนเมื่อกี้อ่ะ
แล้วไงต่อ แล้วก็เอาขึ้นไปบีบเมื่อกี้เหรอ
เออ
อุ้ยทำไมกระเด็นอ่ะ งี้เหรอ
เอาไปใกล้ๆหน่อยสิ
งี้เหรอ
อืม
โอเค
จริงๆอะเทไปไปทั้งหมดเลยดีไหม
ไม่ไม่ดีไม่ดี อันนี้คือหางใช่ไหม
อืม
โอเคพอยังไหม นี่คือเราทำกะทิเองนะคะ เราไม่นิยมกะทิกล่องนะเราคั้นกะทิเอง
อย่าไปพูดอย่างนี้สิลูก
ทำไมล่ะจ๊ะคุณแม่
ที่กล่องเขาฟ้องได้
เดี๋ยว คุณแม่กลัวโดนฟ้องเราแค่บอกว่าเราไม่ได้ไม่นิยมเราไม่ได้แปลว่ามันไม่ดีหรือดีเราไม่ได้ออกความคิดเห็นอย่างนั้นเราแปลว่าเออบ้านเราไม่นิยมเพราะบ้านเรานิยมคั้นเองเนี่ยแม่ก็เกิดจะห่วงลูกสาวขึ้นมากลัวโดนฟ้องพอยังเนี่ย
บอกใช้กะทิ บอกว่าเราเอามาคั้นเอง ดูดูมันคั้นสิมันบีบแทนที่มันจะบีบอย่างเมื่อกี้
หัวกะทิใช่ไหม
อืม
ใส่หมดเลยไหมคะ
ยังเอาไอ้นี่ตักเลยลูกทัพเพียนเนี่ย
ไก่หมดเลยไหม
อย่าพึ่ง
อ่ะ พอยัง
อืมอ่ะพอก่อน
แล้วทำไงต่อ
เอาวางไว้ตรงนั้นนั่นก่อนนะ
อ่ะแล้วทำไงต่อ
นั่นแหละ ก็คนก่อนอย่าให้มันเดี๋ยวมันแตกมันให้ ปล่อยมันสักพักก่อนเดี๋ยวมันเดือดแล้วค่อยๆคน
ฝากวาง
นั่นแหละเอาทัพพีให้มันแตกมัน
ใส่ใส่นี่ได้ยังอ๋อทัพพีคนเหรอ
ยังยังเออ
อ่ะถ้าคนก็คือไม่แตกมันเหรอ
มันจะไม่แตกมันคนไปวงกลมเด่นคนอะไรอย่างเงี้ยคนเออ
อ่ะคน อ่ะอ๋อ คนคนเขาไม่ได้ให้พลิกซ้ายพลิกขวาให้คนอ่ะคน
แล้วก็วางมือก่อนบ้าง
อ่ะวางมือก่อนว่า
เออไม่ใช่หมายถึงว่า
อ่ะคน ยังไงนะคะ คุณให้เราทำไงนะคะ
เอาจากงานทัพพีขึ้นลูกเออนั่นแหละอย่างนั้นแหละเออ้
อ๋อคนอย่างนี
อ่ะแล้วปล่อยดูที่มันจะ
อ่า อุ้ยแม่แม่มันร้อนแล้วนะ
ร้อนอยู่เนี่ย นั่นแหละขึ้นละ
อุ้ยแม่มันขึ้นแล้วอ่ะแม่มาใส่มาพริกแกงช้อนนึงเร็วใส่มาเลยเร็ว อุ้ย
คนเร็วเดี๋ยวไอ้นี่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ก็คือเราจะไม่ผัดกับน้ำมันถูกไหมเราจะผัดกับหัวกะทิ
ใช่
เฮ้ยดูดีอยู่นะแม่ ใส่อีกเอาหัวกะทิใส่ต่อใช่ไหม
เออเออ
หมดเลยไหม
ยางยางค่อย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 ๆยางพอพอก่อน
พอยัง อ่ะพอก่อน
แล้วก็คนไปก่อน
อ่ะเราก็คนไปก่อน นี่ไงแตกแล้วเอ๊ะแต่เราซื้อกะทิเอ๊ะไม่ใช่เว้ย เราซื้อพริกแกงมาเท่าไหร่เนี่ย สิบบาทขีดหนึ่ง
อืม อืม มันจะเผ็ดไหม
ชิมไหมเราต้องเราควรจะชิมหน่อยไหม
เราก็ไม่ อืมไม่เราไม่รู้
หรือ เราควรจะชิมตอนนี้เลยไหมแม่
ผัดไปก่อนผัดก่อน
เอาผัดก่อนเรามาใส่เรามาใส่พริกแกงที่หลังได้เหรอ
ได้แต่ดีแล้วเดี๋ยวจะได้เอาให้มันหอมอ่ะพูดง่ายให้หอม
แล้วตอนนี้หอมยังคะ หรือยังไม่หอมหรืออีกหน่อยนึงหรือรอแตกมันอีก
อย่างอย่างเออ อย่างอย่าง
แต่มันเริ่มเดือดแล้วนะแม่
อืมดีเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยเนี่ยดี
อืมอันนี้คือดีใช่ไหม อ่ะโอเค
เนี่ยอันนี้ต้องปล่อยเนี่ยสักพักนึง
เราตัดสินใจถูกแล้วที่เราใส่พริกแกงเพิ่มเราถือว่ารสชาติเจ้มจน
ลูกลูกขุดข้างๆติดขุดข้างๆ
พอยัง อ่ะขูดข้างๆขูดข้างๆอืม
ขุดข้างๆมาแล้วก็คน
ข้างๆข้างๆอืม โอเคนะ ก็คนถูกไหม
อืม คน
โอเค
คนไว้อืม พริกหอมยังล่ะดมดิ
หอมแล้วนะ
มาแล้ว ว่าหอม
อืม หอมแล้วใส่อะไรต่อคะ มา ใส่เป็ดแล้วนะ
ช้อนเอามาดิ
อุ๊ย อุ๊ย
เป็ดหั่นชิ้นพอโอเค คนตัก
โอเค แล้วทำไงต่อคะคลี่เป็ดเนาะ
ก็ตัก อืมตักให้น้ำ คนเอออย่างนี้
เป็ดเยอะไปปะเนี่ย
ไม่เป็นไร
กำลังพอดีเนาะกินสิ
อืม คนให้ทั่วมันน้ำแกงมันจะได้ซึมเข้าไปในเนื้อ
ได้ค่ะ อุ้ยกระเด็น
เขี่ยออกให้เป็ดมันติดกัน
ได้ ก็คืออยากจะลงมาทำเองแหละว่าไปแหละอ่ะพูดจริง
อืม
เห็นลูกทำแล้วขัดหูขัดตา
อืม
ใช่ไหม
อืม
อยากขัดเองใช่ไหม
อืม
อ่าโดนลูกห้ามไว้เพราะลูกอยากทำกับข้าว ใส่หมดเลยนะแม่
ใช่ กินแค่ไหนก็ลูกจะกินมากไหมลูกกินไม่มากก็ไม่ต้องใส่
อืมกูกินสับปะรดไม่เยอะอ่ะเอาแค่นี้พอเนาะ
ก็พอไม่ต้องใส่หมดอ่ะแม่
เอาแค่นี้พอเนาะ
ไม่ต้องหมดอ่ะอืม
เนาะเนาะเนาะ อ่ะ
ผัดนะ
ค่ะ
ผัดให้เข้ากัน
เดเยอร์ ดูหน้าตาดีไหมอ่ะ
แล้วก็เอาหางกะทิไปใส่ได้แล้ว ยังไม่เข้า
ยังไม่เข้ากันเลยเธอ
ต้องผัด
ยังไม่ถึงหนึ่งวินาที
ไปเอาหางกะทิใส่
อุ้ยนี่มันงวดหมดแล้วนะมันหายหมดแล้วเนี่ยเนี่ย แล้วทำยังไงต่อ แล้วหางกะทิใส่เยอะไหมอ่ะ
ใส่หมดนี่ใส่ไปครึ่งก่อน
ใส่เลยใช่ไหม
อืม ใส่หางกะทิอีกอีกหน่อยที่น้ำยังไม่ท่วมเลย
พอยัง พอยัง
ลองดูคนดิ
เดี๋ยวสิ อ่านี่ดูดีมากอ่าเดี๋ยวรอสับปะรด
อ่าโอเค อ่า ใช่รอให้มันเดือดปล่อยปล่อยเออ
นิ่มนิดนึงอ่ะเดี๋ยวสิเธอเธอก็บอกเดี๋ยวให้เอาเข้าบ้างเดี๋ยวก็ปล่อยรอเดี๋ยวงงไปหมด
ไม่ใช่ผัดให้เข้าก่อนแล้วก็ปล่อย
อ่าโอเคเดี๋ยวเราขอผัดให้เข้ากันก่อน
อืม
แล้วมะมะเขือเทศเราจะใส่ตอนไหนอ่ะใส่เลยปะ
ยังยังเดี๋ยวต้องใส่หม้อแล้วให้มันเดือดก่อนแล้วถึงใส่มะเขือเทศ
เราต้องเปลี่ยนไปใส่หม้ออีกเหรอ
ใช่เดี๋ยวเราต้องตักใส่หม้อ
เอาเราไม่ได้ใส่แค่นี้เหรอคะ
ไม่ใช่เดี๋ยวต้องตักใส่หม้อ
เอาเราต้องตักใส่หม้อเหรอคะ ใส่หม้อไหนคะ
หม้อนั่นแหละ
ทำไมเราต้องตักใส่หม้อคะ
อ้าวทำใส่กระทะแกะใครก็แกงใส่กระทะเราเอาน้ำกะทิ
เราไงแกงใส่กัน
มาใส่สิ
เอาใส่อีกเหรอคะ
ใส่อีกหน่อยใส่อีกหน่อย
ทำไมทำไมตัวเปียกงั้นนะคะ ใส่อีกใส่อีกหน่อยอ่ะพอยังคะ
เพราะต้องเคี่ยวมันอะ
พอยังคะ ก็บอกมาเลยว่าให้ใส่หมดอ่ะบอกมาเลย
แม่แกดูว่าเนื้อมันเออใส่ไปให้หมดเลย
อ่ะใส่หมดเปลี่ยนใจอ่ะใส่หมด
เออนั่นแหละแล้วเดี๋ยว
แล้วไหนบอกว่าน้ำคุกคิก ใครบอกว่านะ
เดี๋ยวต้องตักไปเคี่ยวนะ
เออต้องตักไปเคี่ยวอ่ะขึ้นมาขึ้นมา
เห็นไหมอ่ะทีนี้เดี๋ยวให้มันเดือดหน่อยแล้วก็ทีนี้ปรุงน้ำปลาน้ำตาลแล้วก็ตักใส่หม้อเคี่ยว
โอเคได้ค่ะ อ่ะปล่อยให้เดือด
ปล่อยเลยเออ
อ่ะปล่อยให้เดือด ทำอะไรอ่ะ
อ๋อ
เพิ่มพริกแกงเข้าไปเหรอ
อืม
อันนี้กี่ช้อน
ลูกต้องเอาช้อนนะ
อันนี้กี่ช้อนโต๊ะคะคุณพัด
ก็นั่นน่ะสิต้องเอาช้อนอ่ะ
เอาก็ไม่แน่ใจแหละ ถือว่าทำแล้วอร่อยก็คือจบ ไม่เป็นไร ใส่เยอะไหมอะบอก
อ่าใส่ไปก่อนอย่าหมดอย่าเพิ่งหมดอย่าเพิ่งหมด
อ๋อพอ ถือว่าทำใส่แล้วเอออร่อย
อ่ะ อ่ะ เนี่ยน้ำตาลหมดนี่ก่อน
หมดน้ำตาลหมดเลยนะ อันนี้น้ำตาลอะไรคะ
น้ำตาลมะพร้าว
น้ำตาลมะพร้าว ไม่ใช่น้ำตาลปึกธรรมดาเป็นน้ำตาลมะพร้าว
เอาช้อนลูกใครเขาใช้อย่างนี้
เราไง เขาเอง
เอาช้อน
เขาเอง อ่ะ
คนไป
ดูดีนะเนี่ย นี่มันเยอะกว่าที่เราคาดคิดไว้นะเนี่ย
มันเยอะอยู่ดีต้องคะเดี๋ยวต้องเอานี่
เยอะกว่าที่คาดคิดไว้เลยอ่ะ
เคี่ยว สับปะรด
อ๋อ แต่เราต้องเปลี่ยนถ่ายใส่หม้อแหละ เพราะเดี๋ยวเราจะต้องทอดโรตีอีก
ลูกลูกลอง ชิมดูดิ
น้ำน้ำตาลไปไหนหมดแล้วไม่รู้อ่ะแม่ละลายเหรอ
มันก็มันโดนมันก็ละลายหมดแล้ว
แต่เดี๋ยวต้องคนก่อนเนาะ ว่าเออ
อืม อ่ะทีนี้ชิมดิ
ได้ค่ะ
เผื่อแม่น่าจะได้ใส่น้ำปลาแต่แม่ว่ามันหวานกลมกล่อมว่ะหวานกล่อมหวานอร่อยดิ
ลองชิม
ไม่เผ็ดมาก เผ็ดมากตอนนี้
ไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดอีกแล้ว
อ่ะแม่ชิม
จะเติมไหมอีกแล้วเหรอสงสัยต้องเอาหมดเลยมั้ง
สงสัย หวานไปไหม
อืม
ใส่น้ำใส่น้ำตาลอีกนิดนึง
ไม่ไม่ใส่น้ำปลาหมดนั่นแหละ
เออ ใส่น้ำปลาอีกนิดนึงเนาะ
แล้วเอาพริกใส่อีกไหม
ใส่พริกแกงอีกนิดนึงเนาะ
อืมเพราะไม่เผ็ดแม่โอ้แสดงว่าพริกเขาไม่เผ็ด
ใช่ หลังจากที่เปลี่ยนหม้อเรียบร้อยตามใจคุณพัชรีเรียบร้อยแล้ว เราก็ใส่มะเขือเทศลงไป ใส่หมดเลยนะแม่เนาะ
อืม
มะเขือเทศโอเคอยู่ มะเขือเทศราชินีกินได้อยู่
แล้วก็ตั้งไว้สักครู่ก่อน
ได้ค่ะ
ให้มะเขือเทศมัน
สรุปคือเราใส่พริกแกงหมดเลยนะหนึ่งขีดอู้กระเด็น
อืมกับมะพร้าวครึ่งกิโลนะ
กับมะพร้าวครึ่งกิโลเพราะว่ารสมันจะได้เข้มข้นเจ้มจน
อืม ทีนี้ลูกต้องบอกเขาว่าเป็ดเท่าไหร่ด้วย
เป็ด เป็ดเท่าไหร่อ่ะแม่
ลูกลูกหยิบอ่ะ
หนึ่งในสี่เนอะหนึ่งในสี่ตัว
คนเนาะ
เป็ดประมาณหนึ่งในสี่ตัว
นับตั้งสักครู่ตั้งไว้สักครู่
โอเค แล้วเดี๋ยวไปไหนต่อคะ
ก็เดี๋ยวอีกให้มะเขือเทศมัน
ให้มะเขือเทศเริ่มแตกใช่ไหมแล้วไปไหนต่อ
เออ ก็ใส่ไอ้นี่แล้วก็ยกขึ้นเลย
โอเค ใกล้จะได้กินกันแล้ว
อืม
ว่าไปมันก็ไม่ยากมากนะ
ไม่ยากหรอก
เออดูดีอยู่นะ
อืมแกงสวยเชียวลองลองที่ใส่มะเขือเทศไปแล้วมันเป็นรสยังไงออกเปรี้ยวไหม
โอเคมันของกะทิ กลัว มันจะเปรี้ยวขึ้นใช่ไหมอ่าได้ เดี๋ยวชิมให้ค่ะ
ใส่พริกก่อน
เอาใส่พริกก่อน
<laughs> ใส่พริกก่อน
ใส่เยอะปะ
หมดเลย จริงๆต้องใส่พริกแดง
อันนี้เขาเรียกพริกอะไรนะ พริกชี้ฟ้าเหรอ
พริกชี้ฟ้าเราไปซื้อพริกชี้ฟ้าแต่เราไม่เอาแดง
อ้าวแล้วพริกแล้วพริกที่เราปลูกไว้หลังบ้านนะ
เนี่ยเล่น พริกหยวกอ่าใส่พริกนะคะแล้วก็ใส่ใบโหระพา
ใส่พริกค่ะ อาใส่ใบโหระพาค่ะ กุ๊กใส่ไม่หมดนะแม่มันเยอะไปอ่ะ
แล้วก็ แล้วแต่แล้วก็ใส่ใบมะกรูดลงไปเลย
ใส่ใบโหระพา แล้วก็ใส่ใบมะกรูดที่แม่สอนฉีกไว้
อืมอืม
ยังไงนะแม่อ่ะ
นี่แหละ
มาทำใหม่ให้อีกรอบสิ
เนี่ยดึงดึงก้านออก
ดึงอย่างเงี้ยเหรอ
อ่าได้อย่างนี้ก็ได้อ่าในนี้มีดึงอีกจะได้หอม
อ่ะหอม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 
แม่ดึงไว้ให้ต้องเยอะละ
ชอบกันตะเตรียม อ่ะแม่ใส่สิ
อ๋อไม่ต้องคนปล่อยเลย
เอาไม่โคนโอ้ไม่โคนไม่โคนขึ้นมา
ปิดแก๊ส
อ่ะปิดแก๊สเอ้าเดี๋ยวก่อน
ใบโหระพามันจะส่งกลิ่นหอม
ใบมะกรูดใส่อีกไหมคะ
พอแล้วพอ
อ่ะปิดแก๊สนะ
อืม จบ
จบค่ะน้ำมันกระเนยเหรอคะ
อืม
เออสวยจริงแผ่นใหญ่
แม่เห็นร้านมันทำ
เออเลิศไหนขอดูหน่อยสิเปิดเปิดมาให้ดูหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเปิดไฟให้อ่อนกว่านี้หน่อย
อ่าโอเคเอาเปิดไฟให้อ่อนหน่อย
อืม
เออสวย
เห็นร้านมันทำขาย
เออสวย สำเร็จไปอีกหนึ่งเมนูแล้วนะคะสำหรับแกงเผ็ดเป็ดย่างนะสูตรโดยคุณพัชรีแม่ดิฉันเองนะคะทานคู่กับโรตีที่ฉันทำแช่เย็นไว้แล้วคุณแม่ก็เอามาทอดนะทานคู่กับเอาจริงๆว่ามันก็ไม่ได้ยากมากนะแกงเผ็ดเป็ดย่างตอนแรกเราเข้าใจว่ามันจะยากนะทานคู่กับโรตีนี่ดูสิน่ากินเชียวยังไงก็ลองไปทำกันดูได้นะคะแล้วก็ฝากติดตามช่อง Kookie Warin แล้วก็ Subscribe ให้ด้วยนะคะเจอกันวอกหน้าค่ะ